ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si ของเราด้วยนะคะ เว้ยเว้ยนายตัวร้ายที่รักตอนที่สามร้อยสองละลายความโกรธให้เป็นความอยากอาหาร เจ้าของร้านรีบพูดขึ้นมาไม่ต้องแล้วนับที่ฉันนับที่ฉัน แต่ว่าชุยหังกลับไม่คิดจะปล่อยดอกไม้คณะไปพลางพูดว่าทำไมหน้าใหญ่ขนาดนั้นเลยจะให้เจ้าของร้านเลี้ยงจริงๆหรอต่อไปถ้าไม่มีเงินกินข้าวก็อย่าออกมา ขายหน้าขายตา ดอกไม้คณะใบหน้าแดงกรำก่อนจะหยิบแบงค์ยี่สิบหยวนออกมาจากกระเป๋าหนึ่งใบโยนไปให้เจ้าของร้านพร้อมพูดว่าไม่ต้องทอนแล้ว จากนั้นก็วิ่งอย่างบ้าคลั่งออกไป ถ้าเธอยังอยู่ต่อไปเธอเดาว่าคงจะถูกชุยหังด่าจนร้องไห้เหมือนกัน เท่าแก่ขอโทษด้วยนะครับเพิ่มเกี๊ยวให้ผมอีกชุดหนึ่งด่าจนเหนื่อยแล้วชุยหังมองแผ่นหลังของพวกเขาที่ห่างออกไปไกลก่อนจะพูดอย่างตรงไปตรงมา หลังจากพูดจบเขาก็นั่งลงตรงนั้นพลางหอบหายใจ เห็นได้ชัดว่าเมื่อครู่นี้เขาโกรธมากจริงๆชยาอวีชิวพูดขึ้นขนาดนั้นเชียวหรอทำไมถึงได้โกรธขนาดนี้ ฉันก็แค่ทนดูพฤติกรรมน่าระอานั่นของพวกเขาไม่ได้ ฉันอยากเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น มันมีความเกี่ยวข้องอะไรกับพวกเขาสักเส้นขนไหมคุณธรรมแย่แบบนั้นยังคิดจะมาก้าวก่ายฉันยังอยากจะหัวเราะเยาะฉันมันถึงคราวพวกเขาไหมชุยหังกล่าว เท่าแก่รีบยื่นซุปเกี๊ยวสองชามส่งมาให้ จากนั้นก็พูดว่าเจ้าน้องคนนี้อารมณ์รุนแรงเหมือนกันนะ ชุยหังพูดขึ้นไม่ใช่ผมอารมณ์รุนแรงหรอกครับประเด็นคือคนประเภทนี้หาเรื่องโดนด่า เอาละอย่าไปสนใจเลยว่าพวกเขาจะพูดยังไงทั้งหมดต่างก็เป็นนักศึกษาจะมีความเกลียดชังมากแค่ไหนกันเท่าแก่พูดแล้วเดินไปทำงานต่อ ชุยหังก็ไม่ได้ตั้งใจอยากจะพูดอะไรกับเจ้าของร้านอีกยิ่งไปกว่านั้นคือไม่มีทางอธิบายปัญหารสนิยมทางเพศอะไรทั้งนั้น อย่างไรเสียเมื่อครู่นี้ตนก็ยอมรับไปอย่างไม่เสแสร้งแล้วเขาจะคิดยังไงมันเป็นปัญหาของเขา ตนมาที่นี่ก็เพียงแค่บริโภคแล้วก็กินอาหารรสชาติบ้านเกิดแท้ๆก็เท่านั้น ส่วนเรื่องอื่นๆตราบใดที่มันไม่ได้สะกิดใจเขาจริงๆเขาก็ไม่อยากสนใจหรอก แม้ว่าเท่าแก่จะพูดคุยหัวเราะกับเขาและก็ไม่ได้เลือกปฏิบัติกับตนแต่ตนจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาจริงใจ เท่าแก่ทำอาชีพนี้ทุกวันต้องต้อนรับส่งลูกค้าอยู่ทุกคนจะสามารถให้ความสำคัญคนได้สักกี่คน ดังนั้นเขาไม่อยากพูดมากเกินไปพูดมากไปแล้วก็มีแต่จะทำให้เหนื่อยใจ หลังจากเกี๊ยวมาเสิร์ฟแล้วชยาอวีชิวยังเป็นกังวลอยู่นิดหน่อยว่าชุยหังจะสามารถกินได้หมดจริงหรือเปล่า แต่เมื่อดูจากอารมณ์นั่นของชุยหังแล้วดูเหมือนจะละลายความโกรธให้เป็นความอยากอาหารไปแล้ว นายนี่กินเก่งจริงๆนะปกติเวลาฉันโกรธจะกินอะไรไม่ลงเลยชยาอวีชิวกล่าว ชุยหังพูดขึ้นว่าฉันแบ่งประเภทคนถ้าฉันโกรธกับคนที่เป็นคนใกล้ชิดถึงจะกินอะไรไม่ลง แต่คนที่หาเรื่องโดนด่าแบบนี้มายั่วยุฉันฉันถึงไม่มีทางทำร้ายตัวเองไง ชยาอวีชิวถูกทฤษฎีของชุยหังเข้าครอบงำแล้วผู้หญิงสองคนเมื่อครู่นี้เป็นฝ่ายผิดก่อนจริงๆไม่ว่าชุยหังจะมีรสนิยมทางเพศยังไงมันเกี่ยวข้องอะไรกับพวกเขา แต่ว่าทัศนคติของพวกเขา อันที่จริงก็เป็นตัวแทนของคนหลายคน นายคิดว่าพวกเขากลับไปแล้วจะบอกกับคนอื่นไหมว่าเจอนายแล้วชยาอวีชิวถาม ชุยหังพูดขึ้นพูดอะไรบอกว่าเจอฉันแต่ถูกฉันด่าจนลืมเช็คบิลมันน่าอับอายไม่พอหรอ ทักษะในการด่าคนของนายเนี่ยเรียนมาจากใครหรอ ฉันก็ไม่ได้ด่าคนนะฉันเป็นคนที่มีอารยธรรมมากมาตลอด นายเห็นฉันเคยด่านายไหมชุยหังแซงทำเป็นว่าเมื่อครู่นี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นท่าทางเหมือนตัวเองบริสุทธิ์มากชยาอวีชิวกลืนไม่เข้าคายไม่ออกทำได้เพียงแค่ยิ้มยิ้ม ตอนที่เท่าแก่ยกเกี๊ยวที่ชุยหังเพิ่งจะสั่งเพิ่มภายหลังมาเสิร์ฟนั้นชุยหังก็ยังคงกินอยู่อย่างเดิมไม่หยุด เมื่อครู่นี้ด่าคนด่าไปตั้งหลายประโยคขนาดนั้นชุยหังยังรู้สึกจริงๆว่าตนเสียแรงไปไม่น้อยเลยจริงๆหลายวันนี้ไม่ว่าจะเป็นจัดการแก้เรื่องบนเวยป๋อหรือออกมาเจอเพื่อนทำไมถึงมักต้องด่าคนอยู่เสมอเลย แต่ว่าสิ่งนี้ไม่สำคัญสิ่งสำคัญคืออย่าให้ความสุขต้องสูญเสียไปเพื่อคนที่ไม่คู่ควร ไม่ใช่ว่าพวกเขาแค่ไม่อยากให้ตนมีความสุขแล้วก็อยากให้ตนมีชีวิตที่น่าเวทนาสักหน่อยหรอ งั้นก็ต้องขอโทษทีเพราะตนอยากจะคืนตอนจบแบบนี้ให้พวกเขาจริงๆแค่คำพูดที่ตนด่าทอพวกเขามันก็เพียงพอให้พวกเขาดื่มด่ำไปได้สักหม้อแล้ว ต่อแต่นี้ไปหากมีใครมารังแกเขาเขาก็จะไม่มีทางทนแน่นอน ตอนที่สามร้อยสามหอกระเรียนเหลือง พวกเราสองคนอย่าเดินกวัดแกว่งอยู่บริเวณใกล้มหาลัยเลย อีกเดี๋ยวนายได้ด่ากับคนอื่นขึ้นมาอีกมันจะแย่เอาชยาอวีชิวกล่าว เดิมทีชุยหังอยากจะบอกว่าเขาไม่สนใจยังไงซะที่ตนเพิ่งจะด่าไปเมื่อครู่นี้ก็สะใจมากทีเดียว แต่ต่อมาภายหลังคิดๆดูแล้วถ้าหากบังเอิญเจอคนคณะเดียวกันกับชยาอวีชิวทำให้พวกเขาเข้าใจผิดชยาอวีชิวว่าเป็นคนประเภทนี้เหมือนกันแล้วหลังจากกลับไปก็วิพากษ์วิจารณ์ลับหลังชยาวีชิวขึ้นมาตนคงจะได้รู้สึกผิดมากจริงๆได้ พวกเราไปที่ไหนกันดีชุยหังเอ่ยถาม ทะเลสาบตะวันออกนายเคยไปหรือยังชยาอวีชิวถาม ชุยหังเกือบจะพ่นน้ำซุปเกี๊ยวที่กำลังดื่มอยู่ออกมา ทะเลสาบตะวันออก ถ้าหากพวกเขาไปจริงๆแล้วบังเอิญเจอกับพวกเพื่อนรูมเมทของเขาคงจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ไหม ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ไม่อยากเจอพวกเขาแต่ตอนที่อยู่หน้าประตูมหาวิทยาลัยเมื่อครู่นี้ก็ไม่แม้แต่จะเรียกพวกเขาแล้วยังรู้อีกว่าพวกเขาจะไปทะเลสาบตะวันออกตนก็ไม่ได้พูดอะไรถ้าไปตอนนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สถานที่แบบนั้นมีอะไรน่าดู พวกเราไปหอกระเรียนเหลืองเถอะชุยหังกล่าว อืมก็ได้ยังไงซะนายก็เป็นคนตัดสินใจฉันรับผิดชอบอยู่กับนาย ชุยหังกวาดสายตามองเขาแวบหนึ่งแล้วพูดว่าอย่าพูดเหมือนกับว่านายไม่ได้รับความเป็นธรรมมากยังไงอย่างนั้นมหาลัยนี้ฉันก็เหมือนจะกลับมาหานายนี่แหละ ก็ได้ฉันรู้สึกเป็นเกียรติโอเคอย่างถ้าฉันไม่รู้สึกเป็นเกียรติเกรงว่าอีกเดี๋ยวจะหาเรื่องโดนด่าเอาชยาอวีชิวว่า ชุยหังยิ้มแล้วพูดว่านายลืมไปเถอะไม่มีอะไรฉันจะด่านายทำไมล่ะ นายไม่ได้ยั่วโมโหฉันซะหน่อย หลังจากทั้งสองคนกินเกี๊ยวเสร็จและจ่ายเงินเรียบร้อยก็นั่งรถไปที่หอกระเรียนเหลือง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ชุยหังมาที่นี่แล้วครั้งก่อนเขาเคยมาที่นี่ด้วยกันกับพวกเพื่อนรูมเมทของเขา มาคราวนี้ความรู้สึกแตกต่างกัน ไปดูบทกวีนั้นกันเถอะชยาอวีชิวกล่าว ชุยหังยังไม่ได้ตอบสนองกลับก่อนจะพูดขึ้นว่าบทกวีอะไร ต้องเป็นตอนที่มีคนด่าในการตอบสนองของนายถึงจะรวดเร็วใช่ไหมชยาอวีชิวถามชุยหังอย่างติดตลก ชุยหังแผ่มือออกแล้วพูดว่าตอนที่ด่าคนเลือดลมมันพุ่งพล่านคำพูดพวกนั้นมันก็ออกมาของมันเองฉันก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฮ่าฮ่าก็บทกวีที่เกี่ยวกับหอกระเรียนเหลืองที่เคยเรียนเมื่อตอนมัธยมต้นไงของชุยเฮาหนึ่งชยาอวีชิวกล่าว ชุยหังพูดขึ้นจริงด้วยสิบทกวีของบ้านเมืองเรายังก็ควรจะไปดูไปมองด้วยความเคารพศรัทธาเสียหน่อยไม่แน่อาจจะให้แรงบันดาลใจฉันได้สักหน่อย นายอย่าเอาหน้าตัวเองไปแนบทองเลย อีกคนเขียนบทกวี อีกคนด่าทอคนอื่นมันไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันตั้งแต่แรกแล้วชยาอวีชิวบ่นพึมพำชุยหังเพียงแค่ยิ้มยิ้มยังไงซะสำหรับการล้อเล่นขำกันระหว่างเพื่อนแบบนี้ความสามารถในการยอมรับของเขานับว่าค่อนข้างแข็งแกร่ง ฟ้าโปร่งแม่น้ำต้นไม้เมืองฮั่นหยางมองเห็นได้อย่างแจ่มชัดพุ่มหญ้าหอมที่เกาะนกแก้วเขียวชอุ่มพระอาทิตย์ตกลงดินบ้านเกิดเมืองนอนอยู่แห่งหนใดหมอกคลื่นบนผืนน้ำทำให้คนโศกเศร้าใจ มองไกลออกไปจากหอกระเรียนเหลืองมองแม่น้ำแยงซีเกียงที่อยู่ห่างไกลออกไปมันกลับเป็นเหมือนภาพอีกฉากหนึ่งจริงๆเมื่อครั้งก่อนตอนที่มากับเพื่อนรูมเมทพวกเขาแค่เดินอยู่บริเวณรอบๆภายนอกไม่ได้ซื้อตั๋วเข้าไป แค่ว่าครั้งนี้มีเพียงแค่พวกเขาสองคน นอกจากนี้ยังเป็นชยาวิชิวที่ประสบเรื่องราวบางอย่างมาก่อนชุยหังก็ไม่อยากตระหนี่มากเกินไป ดังนั้นจึงถือโอกาสตอนที่ชยาวิชิวไม่ทันสังเกตเขาจึงซื้อตั๋วเข้าไปก่อนล่วงหน้า ในความเป็นจริงแล้วระหว่างเพื่อนไม่สนใจหรอกว่าจะใช้เงินไปเพื่ออีกฝ่ายไปแล้วเท่าไหร่ แต่ดูตรงที่ว่ามีน้ำจิตน้ำใจไหม ชุยหังยืนอยู่บนจุดที่สูงที่สุดในเมืองเอ้อมองวิวทัศน์ของเมืองเอ้อและรู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กมากอีกครั้ง มองคลื่นน้ำแยงซีเกียงที่กำลังสาดดูเหมือนว่าความกังวลรำคาญใจของเขาจะถูกแม่น้ำพัดพาเอาไปด้วยแล้ว ตรงนั้นทำไมมีแม่กุญแจมากมายขนาดนั้นชยาอวีชิวถามขึ้นมาหนึ่งประโยค ชุยหังมองไปตามนิ้วมือของชยาวีชิวที่กำลังชี้ไปอีกด้านหนึ่ง แม่กุญแจถูกคล้องไว้บนสายรัดสีแดงแถวใหญ่แขวนเอาไว้ตรงนั้น ไปดูหน่อยก็รู้แล้วไม่ใช่หรอชุยหังกล่าว จากนั้นทั้งสองคนก็ไปถึงที่นั่นและพบว่ามีคู่รักจำนวนมากใส่ชื่อของตัวเองเอาไว้จากนั้นล็อกใส่ไว้ด้วยกันแล้วแขวนไว้ อันนี้ก็เก็บเงินเช่นกัน ชุยหังพูดขึ้นว่าประสาทมีเงินแล้วเอามาใช้ในทางแบบนี้เผื่อในอนาคตเลิกกันไปแล้วพาคนใหม่อีกคนมาไม่ต้องไปซื้อกุญแจมาปลดแม่กุญแจอันก่อนออกก่อนเลยหรือไง หนึ่ง ชุยเฮาเป็นชาวเปี้ยนโจวปัจจุบันคือเมืองไคเฟิงมณฑลเหินหนานตอนอายุมากชุยเฮามาเที่ยวที่อูซัง ได้มาเยือนหอกระเรียนเหลืองประทับใจความงดงามของหอและทิวทัศน์ของแม่น้ำแยงซีเกียงในบริเวณนี้จึงเขียนบทกวีหอกระเรียนเหลืองขึ้นจนกวีสมัยราชวงศ์ซ่งยกย่องว่าเป็นซือบทที่ดีเด่นที่สุดของราชวงศ์ถัง ช่อง Ma Fang Si ตอนที่สามร้อยสี่ เซอร์ไพรส์ชยาอวีชิวตลกชุยหังจนหัวเราะชอบใจใหญ่พลางพูดว่านายจะมองให้ดีสักหน่อยไม่ได้เลยหรอ ชุยหังพูดขึ้นสิ่งนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับฉันถ้าแค่เพียงล็อกกุญแจเอาไว้ที่นี่แล้วทำให้ความสัมพันธ์มั่นคงยาวนานการอยู่ร่วมกันจะยังมีประโยชน์บ้าอะไรชยาอวีชิวพูดขึ้นโอเคทุกอย่างที่นายพูดมีเหตุผลทั้งหมด ตอนแรกยังคิดว่าจะให้นายไปซื้อกุญแจมาแล้วให้นายเขียนชื่อลงไป พอดีจะได้ใช้โอกาสนี้ดูว่าเจ้าคนนั้นของนายชื่ออะไรด้วย ออกกลอุบายฉัน นายคิดมากเกินไปแล้ว เอาล่ะเที่ยวมาพอสมควรแล้วกลับกันเถอะชุยหังกล่าวชยาอวีชิวพูดขึ้นนี่เพิ่งกี่โมงเองเพิ่งจะบ่ายเองไม่งั้นพวกเราไปริมแม่น้ำกันเถอะยังไงซะตอนนี้ก็เป็นช่วงฟ้าสว่างนานแล้วไม่มีทางมืดเร็วแน่นอน อีกอย่างนายไม่ได้กลับมานานตั้งเท่าไหร่แล้ว ผ่านไปอีกไม่กี่วันนายก็ทำงานแล้วยิ่งไม่มีเวลาเลย ชุยหังครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งและกำลังจะตอบกลับโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้น เมื่อเปิดดูก็เห็นว่าเป็นหลูจื้อส่งวีแชทเข้ามา ฉันกำลังอยู่ในระหว่างทางกลับนายรอฉันอยู่ที่บ้านนะฉันจะกลับไปทำตามขั้นตอนพิธีการก่อนสักหน่อยแล้วจะกลับไปดูนาย ในตอนนั้นชุยหังเบิกตากว้างขึ้นในทันทีและยังนึกว่าตัวเองดูผิดไป ไม่ใช่ใช่ไหมหลูจื้อจะกลับมาแล้ว นอกจากนี้เขากำลังอยู่ในระหว่างทางกลับมาด้วย ไม่ว่าจะแม่น้ำแยงซีเกียงแม่น้ำเหลืองอะไรก็ไม่มีแรงดึงดูดอะไรสำหรับเขาทั้งนั้นในตอนนี้ เดิมทีคิดว่าเขาไปครั้งนี้จะต้องออกไปหลายวันคิดไม่ถึงว่าจะกลับมาเร็วขนาดนี้ เขาเกือบจะควบคุมอารมณ์ของตัวเองเอาไว้แทบไม่ไหวรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยแล้วก็ดีใจ ทำไมหรอดูจากท่าทางของนายดูเหมือนจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นชยาอวีชิวมองอะไรบางอย่างออกแล้ว ชุยหังพูดขึ้นอืมเขากลับมาแล้ว ตอนแรกฉันคิดว่าต้องผ่านไปอีกสักระยะเขาถึงจะได้กลับมา ฉันต้องกลับบ้านแล้วล่ะ เขาอยู่ระหว่างทางกลับมาแล้ว แน่นอนว่าชยาอวีชิวไม่มีข้ออ้างอะไรที่จะฉุดรั้งเขาไว้ได้แล้ว ทำได้เพียงแค่พูดอย่างเฉยเมยออกมาหนึ่งประโยคว่างั้นก็ได้นายกลับไปก่อนเถอะไม่อย่างนั้นเขากลับมาไม่เจอนายอาจจะคิดว่ามีคนลักพาตัวนายไปแล้ว นายลืมไปซะเถอะใครจะซื้อได้ใครก็ตามที่ลักพาตัวฉันต่างก็ต้องเพิ่มเงินออกไปชุยหังพูดติดตลกชยาอวีชิวยังรับต่อประโยคนิ่งๆว่าเพิ่มเท่าไหร่ ฉันพิจารณาสักหน่อยสามารถเอาได้ ชุยหังผลักเขาเล็กน้อยแล้วพูดว่านายลืมไปเลยเถอะรีบหาคู่สเรียนจบแล้วแต่งงานเถอะ อันนี้นายไม่จำเป็นต้องกังวลใจหรอก ฉันไม่มีทางโสดแน่นอนชยาอวีชิวกล่าว ชุยหังพูดขึ้นฉันก็คิดว่าไม่มีทางหรอก ตอนนี้หลายคนต่างก็ชอบคนอ้วนเพราะว่ารังแกง่าย งั้นนายคงคิดผิดแล้วมันขึ้นอยู่กับว่าใครรังแกชยาอวีชิวรู้สึกว่าชุยหังดูเหมือนจะเข้าใจผิดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนอ้วนไป แต่ว่าตอนนี้ความสนใจของชุยหังได้เริ่มเคลื่อนไปตามคลื่นกระแสน้ำไปแล้ว พวกเขานั่งรถจากหอกระเรียนเหลืองตรงกลับไปที่มหาวิทยาลัยเพราะชุยหังก็ไม่รู้ว่าจากที่อื่นมีรถหมายเลขอะไรที่สามารถไปถึงสถานที่ที่เขาต้องการจะไปบ้าง จากนั้นชยาอวีชิวก็ส่งชุยหังขึ้นรถจากประตูสาม มองชุยหังค่อยๆห่างไกลออกไป นั่งอยู่บนรถมองร่างของชยาวีที่หันกลับไปแล้วชุยหังส่งข้อความวีแชทไปให้เขาว่านายจะต้องได้พบกับผู้หญิงที่ดีสักคนท่าหน้าสวยแต่ไร้ศีลธรรมอย่างสองคนนั้นที่เจอวันนี้ก็ลืมมันไปซะเถอะคนแบบนั้นคบกับนายไปก็มีแต่จะทำให้เกรดของนายลดลงไปด้วย โอเคฉันเข้าใจแล้วคนที่ทำให้นายขุ่นเคืองฉันไม่กล้ารับไว้แน่นอนเดินทางปลอดภัยนะกลับไปแล้วก็ให้สบายดีชยาอวีชิวตอบกลับ เมื่อกลับไปถึงบ้านชุยหังก็รีบดูทันทีว่ามีตรงไหนที่ยังไม่เรียบร้อยก็รีบจัดการให้เรียบร้อย ถึงแม้ไม่รู้ว่าครั้งนี้หลูจื้อจะสามารถนอนค้างคืนที่บ้านได้หรือเปล่าแต่เขาก็ยังคงตรวจสอบดูทุกซอกทุกมุมอย่างละเอียดมากไม่อยากให้เขารู้สึกว่าพอเขาไม่อยู่บ้านตนก็กลายเป็นเหมือนคนซึมเศร้าไม่มีผิด ตอนที่สามร้อยห้าการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจ เมื่อนึกไปว่าอีกเดี๋ยวจะได้พบหลูจื้อแล้วความรู้สึกของชุยหังก็รู้สึกประหม่าขึ้นมาอย่างประหลาด นี่คงจะเป็นแยกจากกันสักพักชนะแต่งงานใหม่หนึ่งที่เล่ากันมาสินะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอหน้ากันเพียงไม่กี่วันแต่เหมือนกับห่างกันมานานมากแล้ว ถึงแม้ว่าช่วงระยะเวลาที่พวกเขายืนยันความสัมพันธ์ก็นับว่าไม่สั้นแล้วแต่ดูเหมือนเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันจริงๆกลับสั้นจนน่าสงสาร ในเมื่อหลูจื้อบอกว่ากลับไปดำเนินการพิธีการบางอย่างแล้วจะกลับมางั้นแสดงว่าจะไม่อยู่ทานอาหารที่กองทัพใช่ไหมนะ กล่าวอีกในหนึ่งก็คือเขาสามารถมาทานอาหารเย็นร่วมกับตนได้ เพียงแค่ชุยหังคิดก็รู้สึกมีความสุขแล้ว ดังนั้นจึงรีบไปจัดการทำอาหารทันที ถึงแม้ว่าระยะเวลาไม่กี่วันจะไม่สามารถทำให้เขารุดหน้าไปได้อย่างก้าวกระโดดแต่ชุยหังก็ยังคงเตรียมพร้อมอย่างจริงจัง ช่วงเวลาอาหารเย็นมองออกไปด้านนอกสีของท้องฟ้าเริ่มมืดลงไปเรื่อยๆชุยหังทำอาหารเสร็จไปแล้วสี่อย่างพร้อมกับซุปอีกหนึ่งอย่าง แม้ว่าดูหน้าตาอาจจะไม่ค่อยดีนักบางทีรสชาติก็อาจจะไม่เท่าไหร่แต่มันไม่ง่ายเลยกว่าเขาจะทำเสร็จ เขาเพิ่งจะจัดโต๊ะเสร็จหลูจื้อก็กลับมาแล้ว ได้ยินเสียงกุญแจไขประตูชุยหังรู้สึกว่าเสียงนี้เป็นดั่งเช่นเสียงดนตรีที่แสนไพเราะไม่มีผิด ทั่วทั้งตัวดีใจยิ้มแย้มแจ่มใสตามไปด้วย เป็นหลูจื้อที่เหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางตลอนตลอนกลับมาอย่างที่คิดไว้จริงๆทันทีที่เข้ามาในห้องหลูจื้อได้กลิ่นอาหารแล้วยิ้มอ่อนๆออกมาอโยหัดเรียนรู้เป็นแม่และเมียที่ดีจริงๆแล้ว ชุยหังรีบก้าวออกไปข้างหน้าแล้วช่วยเขาถอดเสื้อออกจากนั้นยังไม่พลาดที่จะบีบนวดแขนของเขาเพื่อดูว่าไม่กี่วันที่เขาไปนี้เขาผอมลงอีกแล้วหรือเปล่า ยังดีที่รูปร่างของหลูจื้อยังคงเป็นอย่างเดิมเพียงแต่แดดเผาดำขึ้นมานิดหน่อยเท่านั้น เมียที่ดีอาจจะพอเป็นไปได้ แต่แม่ที่ดีลืมไปเสียเถอะฉันไม่มีความสามารถนั้นชุยหังกล่าว หลูจื้อยิ้มแล้วพูดขึ้นว่าไม่เป็นไรถ้าไม่ได้เดี๋ยววันอื่นพวกเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงด้วยกัน ยังไงเสียฉันก็ไม่ค่อยได้กลับมาให้มันอยู่เป็นเพื่อนนายเรียกนายว่ามาเรียกฉันว่าป๊า ชุยหังรีบพูดขึ้นว่าลืมไปเสียเถอะเลี้ยงสัตว์มีชีวิตอยู่ได้ไม่เท่าคนแน่นอน ถ้าเกิดสัตว์เลี้ยงตายไปคนจะยิ่งทรมานมากกว่าเดิม นายทำไมถึงมีทฤษฎีพวกนี้เป็นชุดๆเลยไปเรียนกับใครมาหลูจื้อเอ่ยถาม ชุยหังตอบว่าไม่ได้เรียนรู้จากใครเป็นตัวฉันเองที่คิดแบบนี้ การชอบสัตว์ตัวเล็กๆนั้นไม่ใช่เรื่องผิดแต่แค่ไม่อยากเลี้ยงเพราะฉันเกลียดการพลัดพรากจากลาโดยเฉพาะการลาจากแบบชั่วนิรันดรรสชาติแบบนั้นมันทรมานเกินไปจริงๆนายพูดถึงขนาดนี้แล้วฉันยังจะสามารถพูดอะไรได้อีก ยังไงซะฉันก็ไม่มีเวลาดูแลแค่กลัวว่านายอยู่บ้านคนเดียวจะรู้สึกน่าเบื่อหลูจื้อกล่าว ชุยหังพูดขึ้นครั้งนี้ฉันก็ต้องทำงานแล้วแถมนี่ยังเป็นงานแรกในชีวิตของฉันด้วยนะรู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อย ยังไงซะนายไม่ใช่พวกเครื่องร้อนสามนาทีก็โอเคแล้ว ไม่ว่ายังไงก็ตามนายดูแล้วจัดการเอาเองเถอะฉันยังคงประโยคนั้นเหมือนเดิมแค่นายมีความสุขก็พอแล้วหลูจื้อกล่าว ชุยหังพูดกับเขาว่าไปล้างมือเถอะจะได้กินข้าวกินข้าวก่อนแล้วค่อยคุยกันไม่อย่างนั้นอีกเดี๋ยวอาหารจะเย็นหมดแล้ว หลูจื้อบีบจมูกของชุยหังทีหนึ่งแล้วพูดว่าโอเคกินข้าวแล้วค่อยกินนาย ขณะรับประทานอาหารชุยหังเอ่ยถามขึ้นมาหนึ่งประโยคนายกลับมาที่บ้านของนายรู้หรือเปล่า หลูจื้อพูดว่าคงจะรู้มั้งทำไมหรอ งั้นนายไม่คิดที่จะกลับไปดูหน่อยหรอ กลับไปดูอะไรอยู่กับนายสำคัญกว่าหลูจื้อกล่าว ชุยหังครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งแล้วพูดว่า ครั้งนี้นายสามารถพักอยู่ข้างนอกได้กี่วัน วันมะรืนก็ต้องกลับไปแล้ว หลูจื้อพลางพูดพลางกินไปด้วย ชุยหังลังเลวันนี้เป็นวันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็นับว่าเป็นวันหยุดคู่ ถ้าปล่อยให้หลูจื้ออยู่เป็นเพื่อนตนในช่วงสุดสัปดาห์แบบนี้คนที่บ้านของหลูจื้อจะยิ่งเกลียดตนมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะ เขากำลังอยากจะพูดอะไรบางอย่างแล้วก็นึกถึงความผิดพลาดที่ตนเคยทำเมื่อตอนก่อนหน้านี้ขึ้นมาได้ เขามักจะรู้สึกว่าตนกำลังคิดเผื่อคนอื่นดังนั้นจึงพูดคำพูดที่มันขัดต่อความต้องการของหัวใจพวกนั้น ครั้งนี้เขาไม่มีทางโง่ขนาดนั้นอีกแล้ว ในเมื่อตัวหลูจื้อเองไม่อยากกลับไปตนก็จะไม่ให้เขากลับไปการได้ซึมซับช่วงเวลาที่ทั้งสองคนอยู่ด้วยกันแบบนี้ถึงจะเป็นในแบบที่คนที่กำลังปลูกต้นรักอยู่ควรจะมี หนึ่ง แยกจากกันสักพักชนะแต่งงานใหม่ เป็นสำนวนที่คนโบราณมักพูดกันหมายความว่าอยู่ห่างกันช่วงสั้นเพื่อพบกันอีกจะยิ่งรักกันมากกว่าเพิ่งแต่งงาน ฝากทุกคนกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Ma Fang Si นะคะ